ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้พามาเบิง สร้างหม่างรถนะครับหม่างรถไถ หางมันกระตุกนะครับ คูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงรถผม <coughs> ได้หม่างแล้วครับมื้อนี้ มันมีปัญหามาโดนแล้วนะครับหางมันกระตุก มันกระตุกกึกกึกกึกกันก็เลยมาหม่าง สิ้น สิ้นลูกสูบมันนะครับอาจจะเป็นสิ้นลูกสูบ สึกหรอ ตอนนี้กำลัง <coughs> รอสร้างไปซื้ออะไรอยู่นะครับ นะครับข้างในมันก็จะเป็นอย่างที่ของผู้ใด ตัวนี้ก็วากวันหนึ่ง ตัวนี้มันกินหัวไป เกือบครึ่งแล้วตัวนี้ นะครับข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ข้างในข้างในตรงนี้เป็นเป็นแขนแขนสองข้างนะครับ อันนี้มันอยู่ลายปิ่นแขนสองข้าง เวลา มันก็สิยกขึ้นยกลง นี่แหละครับที่ผมบ่อยากให้ขึ้นกันแท้หน้า ที่สุดแล้วคือมันต่ำนะครับมันมันสุดแล้วมันสุดแค่นี้ถ้าเราไปฝืนขึ้นไปอีก เป็นหยังเฟื่องพวก เพือกแขนเนี่ยมันคือหักนะครับหักย้อนว่าเราฝืนขึ้นกันแท่หน้าลงแท่หน้าแบบ หางมันหย่อนะครับเนี่ย ตัวนี้สิเป็นตัวยกหางนะครับเนี่ย มันก็จะมีลูกสูบอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวตัวดันลูกสูบแล้วก็มีสลักนะครับ ลูกสูบ น้ำมันไฮดรอลิกก็สิดันดันลูกสูบออกมา เวลาเรา เวลาเราใช้งานนะครับยกหางยกหยัง มันจะเป็นตัวดันลูกสูบผลักดันลูกสูบเพื่อให้แขนยก นะครับเฮ็ดให้แขนสองข้างยก เนี่ยมันสิสัมพันธ์กันไปเบิดครับ หมู่บ้านนี่ที่แรกม้างเบิ่ง วาล์วน้ำมันเครื่อง วาล์ววาล์วไฮดรอลิกก็ ก็ว่ามันหายก็บ่หายก็เลยมื้อนี้ก็เลยรื้อรื้อเบิดเลยนะครับ สร้างก็บ่เคยรื้อรื้อออกเบิดเลย หลังโค้งหลังคาใครอยู่จงหลังคาไว้น่ะเป็นโฮมอยู่ ก็มาเบิ่งมาเบิ่งมารื้อเบิ่งภายในมันนะ เลยสร้างไปซื้อ อะไรอยู่ครับ เดี๋ยวรอมาก็สิมาประกอบ เดี๋ยวสิผมสิถ่ายเบิ่งตอนประกอบอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ